สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล เสนอรายการโภชนาการออนไลน์ รายการที่ให้สาระความรู้เรื่องอาหารและโภชนาการ พบกันเป็นประจำทาง www.inmu.mahidol.ac.th เว็บไซต์ที่เต็มไปด้วยสาระประโยชน์ต่อสุขภาพ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะ พบกันอีกครั้งนะคะในรายการโภชนาการออนไลน์ค่ะ วันนี้เรื่องที่จะนำมาเสนอนะคะก็คือเรื่องของเครื่องดื่มต่างๆไม่ทราบว่าท่านผู้ฟังซื้อดื่มบ้างไหมคะพวกเครื่องดื่มบรรจุขวดในบรรจุในภาชนะปิดสนิท พวก สารพัดน้ำนะคะมีทั้ง น้ำส้มน้ำแดง น้ำชาดำเย็นชาเย็นอะไรเหล่านี้ค่ะท่านผู้ฟัง เวลาเลือกซื้อท่านเลือกยังไงคะแล้วทุกครั้งที่ซื้อมาดื่มเนี่ยมั่นใจไหมว่ามันมีความสะอาดเพียงพอ ค่ะก็เลยต้องเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดร.วิสิฐ จะวสิตผู้อำนวยการสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล ซึ่งทำการศึกษาวิจัยในเรื่องเหล่านี้นะคะมาพูดคุยกับท่านผู้ฟังค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะพวก เครื่องดื่มบรรจุขวดในขออภัยค่ะบรรจุในภาชนะบรรจุปิดสนิทเนี่ยนะคะ ถ้าเราไปที่ไหนตอนนี้ก็จะมีเห็นมีขายเยอะแยะเลยตามตู้แช่หรือบางทีเป็นของโฟมมาแช่น้ำแข็งขายด้วยซ้ำ อันนี้ค่ะเราจะมีหลักในการเลือกซื้อมาดื่มมาบริโภคอย่างไรให้มั่นใจว่าได้ของที่สะอาดแน่นอน
ครับที่จริงต้อง อธิบายคำว่าภาชนะปิดสนิทนิดนึงก่อน
ค่ะ
เพราะจริงๆแล้ว เราถ้าพูดถึงภาชนะปิดสนิทเนี่ยในอย.เนี่ยจะใช้ อยู่ใน 2-3 ที่นะในกฎหมายตามประกาศ
อะไรบ้างคะ
ในภาชนะปิดสนิทคือในอาหารในภาชนะปิดสนิท จริงๆเครื่องดื่มก็เป็นอาหารอย่างนึง
อืม ค่ะเป็นอาหารอย่างหนึ่งค่ะ
นะ ทีนี้ คำว่าอาหารในภาชนะปิดสนิทเนี่ยในกฎหมายหมายถึงว่าปิดสนิทจนกระทั่งไม่มีอากาศเข้าและจุลินทรีย์ผ่านเข้าออกไม่ได้
อ๋อ ค่ะ
อันนั้นก็คือปิดสนิทจริงๆนะครับซึ่งภาษาวิชาการเรียก
ค่ะ
hermetically sealed
อืม
คือซีลแบบสนิทมากๆนะซึ่งอันนี้จะมีปัญหาของเชื้อจุลินทรีย์แบบหนึ่งคือพวก
ค่ะ
Clostridium botulinum
อ๋อดิฉันก็นึกถึงพวกอาหารกระป๋องอันนี้ใช่ไหมฮะค่ะ
ใช่ใช่ใช่ แต่ในกรณีของเครื่องดื่มปิดสนิทเนี่ยเขาปิดกัน6
ค่ะ ปิดกระดกแต่จริงๆแล้วมันเหมือนซีลเราถ้าเราดึงออก
นั่นแหละ
มันก็เหมือนมีตัวยึดอีกตัวหนึ่งอะค่ะอาจารย์
คือกฎหมายเราหมายถึงปิดกัน6 เราไม่ได้แคร์ว่าต้องไม่อากาศเข้าไม่ได้
อ๋อปิดกันหก อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะใช้ถุงพลาสติกอะไรก็ได้เราก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่อากาศเข้าได้
ค่ะ
นั่นก็ลักษณะของเครื่องดื่มในภาชนะปิดสนิทนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยมันรวมถึงอะไรบ้างกฎหมายเครื่องดื่มมันรวมกว้างมาก
ค่ะ ฮะ
ซึ่งทางกฎหมายทางอย.ก็อยากจะแก้เหมือนกันนะเพราะความเสี่ยงจะต่างกัน
ค่ะ มันยังไงบ้างคะ
ยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าเกิดเป็นเครื่องดื่มพาสเจอไรซ์
ค่ะ
ใช่ไหมซึ่งพาสเจอไรซ์เนี่ยคือให้ความร้อนในระดับหนึ่ง
อ่า
เพื่อฆ่าจุลินทรีย์ทำให้เกิดโรค
ตายหมด
แต่จุลินทรีย์ทำให้เน่าเสียเราไม่ได้ฆ่า
อ่า อืม
นะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็จะ ต้องใส่ในตู้เย็น
ค่ะใช่
หรือต้องแช่เย็น
หามีแช่น้ำแข็งอยู่ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้ระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิด อีกชุดหนึ่งที่มันผ่านกระบวนการเช่นใส่กระป๋องใส่น้ำผลไม้ใส่กระป๋องหรือน้ำใส่กระป๋องหรือใส่กระบวนการที่เป็นกระบวนการ
ค่ะ
UHT
ฮะ
ใช่ไหมหรือกระบวนการที่ใส่เป็นขวดก็ได้แล้วปิดสนิทโดยมีฟอยล์ปิดอีกชั้นหนึ่งขวดเป็นหนาๆอันนั้นก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
ในกฎหมายใช้แบบเดียวกันแต่จริงๆแล้วกระบวนการนี้ความเสี่ยงต่างกันละ
ค่ะ ความเสี่ยงต่างกัน
อันนี้อยู่ในเรื่องของภาชนะปิดสนิทซึ่งถ้าเครื่องดื่มนั้นไม่เปรี้ยวเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องคลอสตริเดียมโบทูลินัม
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะการดูแลจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
อ๋อ
100% แต่ในกฎหมายเนี่ยให้ดูแลเหมือนกัน
อืม อ๋อ
แค่นั้นเองนะฮะนี่จะอธิบายฟังนิดหนึ่งแต่ในกระบวนการทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยการดูแลควรจะต่างกัน
ค่ะ
นะครับ
อืม
ทีนี้ในแง่ของเครื่องดื่มที่เมื่อกี้ที่ถามคือแช่น้ำผงน้ำแข็งเนี่ยนะฮะจริงๆตรงนี้มันเป็น
ค่ะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นคือผู้ผลิตมีหลายระดับมาก
ค่ะ
นะมีตั้งแต่
ระดับ
ระดับที่
ครัวเรือนรถเข็นอ่าค่ะ
รถเข็นทำที่ในบ้านหลังบ้านอะไรก็ตามเนี่ยนะจนกระทั่งถึงระดับที่ใหญ่มาก
อ่าเป็นโรงงาน
เป็นโรงงานก็มีนะฮะซึ่งจะเห็นว่าโรงงานขนาดใหญ่เดี๋ยวนี้ก็ทำใส่เป็นกล่องพลาสติกได้เป็นขวดใหญ่ๆบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นตั้งขายอยู่ตามห้างไปนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ย มีช่วงกว้างมาก ในผู้ประกอบการขนาดเล็กเนี่ย ที่เราเคยสำรวจดูปัญหาที่พบคือว่าอันที่หนึ่งอย่างถ้าเป็นน้ำส้มคั้นเนี่ย
ค่ะ
นะฮะเขา จะขายตามรถเข็นก็ดีที่จะเข้าห้างบางครั้งก็ดีที่ไปตั้งขายตามห้างไงก็ตามเนี่ยพวกนี้เนี่ย
อ่า
ปัญหาก็คือว่าเปลือกส้มมันจะสกปรกมากมันล้างไงก็ไม่หมดนะแล้วเวลาเราคั้นเนี่ยสิ่งสกปรกหรือเชื้อจุลินทรีย์จะลงไปด้วยเพราะฉะนั้นบางทีเราจะเจอเชื้อที่ทำให้ท้องเสียเนี่ยอยู่พอสมควรนะครับในระดับหนึ่งโดยเฉพาะถ้าล้างไม่สะอาด
อืม ค่ะ มันตกลงไปด้วย ค่ะ ค่ะ
ซึ่งส้มพวกนี้บางทีเขาก็ไปซื้อจากที่มาจากตลาดซึ่งค่อนข้างจะเป็นส้มตกเกรดอ่ะก็จะกองกันมาใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้ไอ้ตัวดินน้ำคลำอะไรที่เลอะหรือเศษใบไม้ที่เน่าก็ดีเศษอะไรต่างที่พื้นถนนก็ดีเนี่ยมันก็ติดอยู่ที่ส้มแหละ
อืม อย่างนี้แสดงว่าการที่เขาเอามาล้าง ครั้งหนึ่งก็ไม่สะอาดพอ
ไม่พอฮะที่เราวิจัยเนี่ยเราล้าง2
อืม
ครั้งนะฮะ
สองครั้งแล้วดีขึ้นไหมคะ
แล้วก็ยังไม่มันก็ไม่ดีขึ้นเราต้องแช่คลอรีน
อ๋อ
นะแช่คลอรีนประมาณ30
ค่ะ
นาทีนะฮะ
อ๋อ
ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นวิธีการซึ่งเราก็จริงๆเราเสนอทางอย.ไปละ
ค่ะ
คือมันในธรรมชาติในการธรรมชาติการกินน้ำผลไม้ของคนเนี่ยวัฒนธรรมการกินของคนเนี่ยบางครั้งเนี่ย คนบางกลุ่มก็ไม่ต้องการผ่านความร้อนเลยนะฮะ
ค่ะเพราะเขาบอกว่ารสชาติจะเปลี่ยน
คือจะเปลี่ยนใช่ไหมเพราะตรงนี้บางทีเนี่ยอย่างคนขายน้ำส้มคั้นเราเคยคุยเขาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าทำไมจริงให้ความร้อนนิดเดียวก็พอละแล้วก็ฆ่าเชื้อได้ละแต่พอชิมกันระหว่างกันเนี่ยมันจะมีกลิ่นต้มขึ้นมานิดนึง
ฮะ ฮะ
มันก็จะเปลี่ยน แต่โรงงานขนาดใหญ่เขาไม่แคร์เขาก็ต้องผ่านความร้อนแล้วก็ตัดปัญหาไป
คน ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดรถเข็นขนาดเล็กอะไรพวกนี้เนี่ยเรื่องที่ทำ
บางทีเขาเข็นแล้วเขาก็บรรจุขวดขายเลยตรงนั้น
ใช่ใช่อันนี้พวกนี้จะมีเชื้อพอสมควรทีเดียว
อ๋อ
ซึ่งจริงเนี่ยตามหลักการเนี่ยถ้าเขาแช่คลอรีนสักหน่อยมันก็จะช่วยได้นะฮะอันนี้เป็น
อ๋อ
จริงมาตรฐานสากลก็มีของ